มื้อนี้ไอ้ทิดพรสิมาอ่อมพี่น้องครับ อ่อมไก่ อันนี้ก็ใส่พริกลงไปแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ฝนตกแฮงๆ บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปหม่องที่ว่าได้นั่งเฮ็ดนะพี่น้องครับ ได้เฮ็ดในบ้าน นี่ละ บ่ได้เห็นหน้าคนผู้ฮ้ายพี่น้อง <laughs> อันนี้กำลังต้มไก่พี่น้องครับ ใส่พริกลงไปแล้วพี่น้องครับ ใส่พริกลงไปแล้ว ฝนก็ตกพี่น้องครับ เบิ่งฟังเสียงฝนตกบึ้มๆ อยู่พี่น้องครับ ใส่พริกใบมะกรูดนะฮะ ลงไปแล้วนะครับ ทีนี้กำลังต้ม กำลังอ่อม ว่ายังไงนะ สิอ่อมสิคั่วนี่แหละพี่น้องครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอ่อมนะฮะ อ่อม อ่อม บ่แม่นต้มยำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ใส่ผงชูรสไปจักหน่อยครับพี่น้องครับ ปรุงรสชาติ มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้องครับ ตกสองช่วงแล้ว อากาศเย็นสบายพี่น้องครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับพี่น้อง จักหน่อย โอ้ย ส่งกลิ่นหอมพี่น้องครับ เพราะว่าจะเริ่มเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยสิโดนครับ เพราะว่ากระทะบ่ค่อยดีแล้ว กระทะไฟฟ้า สิกลับโรงงานนั่นล่ะ <laughs> ที่ฮ้างเลยพี่น้องครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องครับ เหยาะน้ำปลาสักนิด โอ้ เสียงฝนพี่น้อง ฝนตกแฮงๆ มื้อนี้ นี่กำลังเดือดครับพี่น้องครับ กำลังเดือดเลย โอ้ย ส่งกลิ่นหอม เดี๋ยวใส่ซอสหอยนางรมจักหน่อยพี่น้องครับ เป็นมะเริงเกิงกลางอยู่ข่อยก็ได้มื้อนี้ ซอสหอยนางรมลงไปครับ ฉ่ำๆ เดี๋ยวความไก่สุกแล้วพี่น้องครับ จักหน่อยจึงสิใส่ใบกะเพราครับ อ่อมไก่ใส่ใบกะเพราพี่น้องครับ แซ่บๆ น้ำอ่อมกำลังเดือดพี่น้องครับ อันนี้อ่อมแบบกลางๆ จักหน่อยครับ จริงๆ ถ้าอ่อมนี่ก็ใส่ปลาร้านำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาร้า ใส่อันผักชีลาวเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่ครับ เอาใส่น้ำตาลลงจักหน่อยพี่น้องครับ หอมคักพี่น้องครับตอนนี้ ฝนก็ตก ทั้งตกทั้งสาด เอา เขียวว่อง <laughs> โอ้ แฮงบ่ได้ เดี๋ยวชิมจักหน่อยพี่น้องครับ รสชาติเข้มข้น ค่อยๆ คนไปพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องฟังเสียงฝน จักได้ยินเสียงอาทิตย์พรบ่เฮือ อ่อมไก่ใบกะเพราพี่น้องครับ แบบทางโคราช โคราช รสชาติจัดจ้านเผ็ดนะพี่น้องครับ เอาไว้ ได้ที่แล้วพี่น้องครับ ใส่ใบกะเพราเลยพี่น้องครับ ค่อยโปรยลงไปใบกะเพราสดๆ หยุมไปเลยครับพี่น้องครับ ใบกะเพราหลายๆ ครับ จั่งหอม อ่อมไก่ใบกะเพรานะจ๊ะ อ่อมไก่ใบกะเพรา อร่อยอร่อย หอมๆ พี่น้องครับ โอ้ย ส่งกลิ่นหอม ใบกะเพราพี่น้องครับ กระทะกะน้อย <laughs> ไก่ตัวบักใหญ่พี่น้อง แรกๆ ว่าก็จะต้มไก่ใส่ใบมะขาม บ่ได้ต้มซ้ำ <laughs> เอาเป็นแกงคั่วบ่เด้ โอ้ พี่น้องครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ อ่อมไก่ใบกะเพราแซ่บๆ พี่น้องครับ ขอบคุณเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้พี่น้องครับ เบิ่งหม้อนี่ละนะครับ ไปเห็นหน้าไอ้ทิดพร เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ทุกท่านมีความสุขเด้อ มากินอ่อมไก่ใบกะเพรานำกันครับ